แบบเอ้ยเฮ้ย สุดยอดไปเลย นี่เปิดสอมไส้ครับ ฮัลโหลโจกราบสบายดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่คอยบาเวแต่ช่องสายแจก5แสนชาวนะครับอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผู้ชม วันนี้นะครับ Free Fire ก็ได้อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ
Good GM นะครับเว็บเติมเกมออนไลน์นะครับที่คุ้มที่สุดในประเทศไทยนะครับในเว็บนี้นะครับก็จะมี บัตรการีน่าเชลนะขายบัตรการีน่าเซลแล้วก็เติมเกมออนไลน์นะครับทุกคนแล้วก็จะมีสุ่มเพชรฟรีไฟสุ่มบัตรการีน่าเซลสุ่มบัตรทรูมันนี่นะครับแล้วก็ของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายนะครับในเว็บนี้ แล้วก็วิธีโอนเงินนะครับวิธีโอนเงินเข้าเว็บนะครับโอนผ่าน True Wallet หรือว่ากล่องของขวัญนะครับทุกคนแล้วก็เติมผ่าน True Money นี่ครับเบอร์ wallet นะครับผมแนะนำให้โอนผ่าน True Wallet นะครับทุกคนนะครับนี่นะครับผมก็จะมาโอนนะครับ100 บาทนะครับเข้ากับ เว็บนะนี่ครับเลขอ้างอิงนะครับเลขทำรายการนะครับเราเอาเลขตรงนี้นะครับไปกรอกนะครับทุกคนนะนี่เลยนะฮะเราก็มากรอกตรงนี้นะครับกรอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเว็บนี้นะครับสุ่มเพชรฟรีไฟนะครับเพชรจะเข้าเกมทันทีเลยนะครับในเมื่อเราสุ่มเสร็จปุ๊บเพชรเข้าเกมทันทีเลยครับ
เป็นร้านค้า อะไรสักอย่างหนึ่ง จำไม่ได้ เฮ้ยอะไรเนี่ย ของฟรีเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไหนกิจกรรมอยู่ไหน นี่นะครับ เป็นร้านค้า แฟนตาซี ว้าวชุดใหม่ด้วยนะครับทุกคน นี่เลยนะครับกดเข้ามาหน้านี้ก็จะเป็น ร้านค้าซุปเปอร์แฟนตาซี เลือกของรางวัล6ชิ้นนะฮะเพื่อจะไปหมุนใน ข้างในนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะอ่านรายละเอียดกิจกรรมระยะเวลากิจกรรมจะมาตั้งแต่วันที่19ถึงวันที่25นะครับ2564เวลาเที่ยงคืน เลือกของรางวัลที่ท่านต้องการ จากของรางวัลทั้งหมด6ชุดนะฮะ ได้รับเพียงชุดละ1รางวัลเท่านั้น สามารถลดกดนำเพื่อ ล็อกเพื่อเลือกรวดเร็ว ได้เมื่อเลือกเสร็จแล้ว ให้กดถัดไป ของรางวัลที่ท่านได้เลือกจะถูกนำไป รวมกันให้ท่าน เปิดหา นั่นเอง ผมก็เลือกเลยนะครับชุดใหม่เอ้ยลืมดูครับ ขออนุญาตนะฮะ มาดูคาตานะหน่อย ขอดูคาตานะหน่อยครับ คาตานะสีชมพูมีอย่างนี้ เอาผมมีแล้วนี่ โอเคสรุปผมมีแล้วนะฮะคาตานะสีชมพูนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะ มีดผมก็มีแล้วใช่ไหม คาตานะก็มีชุดนะฮะ สกินปืน ตั๋วสุ่มสกินปืน แล้วก็ท่าทางก็มีแล้ว เอาอะไรดี เอานี่ไว้ แล้วก็ตัวสุ่ม skin ปืน แล้วก็ skin ปืน สรุปแต่ละคนนี่ได้ของไม่เหมือนกันนะครับทุกคน เพราะว่าของผมเนี่ยมันไม่มีมีดเนาะ ไม่มีมีดหัวตัดนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เลือกมาแล้วนะฮะ ก็โอเคกดยืนยันไปเลยนะครับ นี่ครับ ของรางวัลที่เรา คัดเลือกมาก็จะอยู่ในนี้นะครับ แบบพิเศษ 19 โบนัส บวกโบนัสใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมเลยขออนุญาตสุ่มไม่รู้ผมจะได้อะไร แบบพิเศษไปเลยครับ จัดไปมันน่าจะแพงขึ้นแพงขึ้นนะทุกคน โอ้โหนี่บวกโบนัสด้วย อ๋อ ถ้าเรา เข้าใจละ ถ้าเราสุ่มได้อันนี้คือเราได้อันนี้89เพชรครับจัดไป เฮ้ย ได้2เหรอ อ๋อ ฝั่งนี้ ฝั่งขวามือ คือโบนัสของเราที่เราจะได้ใช่ไหม ว้าว 299 ครับจัดไป นก 699 โอ้ย มันแพงจัง เอาแบบธรรมดาดูครับ แบบเอ้ย เฮ้ย สุดยอดไปเลย ขออนุญาตแคปหน้าจอก่อน เรียบร้อย เอ้า สรุปผมหมดไปแค่700เพชร ได้แล้ว เรียบร้อย นี่ ว้าว โอเคครับ จบ นะฮะ 700เพชรเอง สุ่มตามผมเลยนะครับ ถ้าอยากได้ เฮ้ย สุดจัด ประหลัดบอก อันนี้คือสายแจกบอก ว่าสุดจัด สลับโทเค็น โอ้แมวก็บั๊กนะครับทุกคน ไม่ได้บั๊กเลย GM ไม่ให้เลย นะครับ ว้าว เรียบร้อยได้มาแล้ว อยู่ห้องแต่งตัวนะครับทุกคน เฮ้ย แค่700เพชรเองเหรอ อุตะ อัตราการยิง damage เปิด คิดว่าถาวร กระบอกนี้ เปิดเลยครับ6กล่องถาวรต้องมา อู้หูไม่มี สเปซทั้งหมดเลยเฮ้ยเกิน นี่ครับชุดใหม่นะฮะ โคตรเท่เลย นี่นะครับ ผมก็ต้องใส่อยู่แล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดเลยแล้วกันนะครับทุกคน นี่เปิดสวมใส่ครับ ขอดูหน่อยนี่ แต่บอกได้เลยว่ามันเท่มาก เดี๋ยวผมขอ อนุญาตแต่งตัวก่อน ผมจะใส่กับรองเท้าอันไหนเนาะ แต่มันมี ถุงเท้าด้วยเอารองเท้าแตะ ไม่เข้าเฮ้ย ต้องใส่อันไหนอะ นี่ แล้วก็ ขออนุญาตแต่งตัวนะ แป๊บหนึ่ง ไม่เข้า ต้องปีกนกสีแดง มันต้องปีกนกสีแดงนี่ครับนี่ เข้าไหม ไม่ค่อยเข้านะ เปลี่ยนทรงผมครับ ทรงผม ก็พอได้นะทุกคน มันเท่อะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชุดใหม่ เฮ้ยแต่เท่มากๆครับทุกคนดูดิ มีกระดูกทองด้วยฮะตรงหน้าอกว้าว คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ผมจะบอกอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย